เอาละครับก็ขอสวัสดีเหล่าแฟนๆ naruto boruto ทุกๆท่านด้วยนะครับในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำเกี่ยวกับการจัดลำดับนะครับผมสิบอันดับคนที่แข็งแกร่งที่สุดของ Boruto Two Blue Vortex นะเอาแค่ Two Blue Vortex นะครับหรือว่าภาคใหม่นั่นเองนะครับผมเราก็จะเลือกมาสิบคนซึ่งสิบคนนี้เนี่ยคือมันเป็นสิบคนที่ผมคิดว่าน่าจะถูกตามหลักที่ผมตั้งไว้แล้วแต่ผมไม่สามารถที่จะไปคิดแทนเพื่อนๆได้นะครับเพื่อนๆก็ลองเสนอมาแล้วกันว่าในแต่ละคนเนี่ยเพื่อนๆคิดว่าควรจะอยู่ลำดับไหนที่อาจจะแตกต่างจากที่ผมจัดในวันนี้ก็ได้นะครับผมลองคอมเมนต์เข้ามาดูกันก็แล้วกันเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปโหวตกันอีกทีหนึ่งว่าแต่ละคนเนี่ยมีแนวทางคิดเห็นไปยังไงนะครับแต่ก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยก็แล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าใครกดแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่านะครับสำหรับสิบคนที่ผมคัดมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะเริ่มจากลำดับที่สิบนะลำดับที่สิบเนี่ยผมยกให้เป็นโค้ดก็แล้วกันถึงแม้ว่าเราจะทำคลิปว่าเขาอาจจะเป็น last boss ไปเมื่อก่อนหน้านี้เนาะหลายคนเนี่ยก็มองในมุมมองที่อาจจะคล้ายกันอยู่ในคลิปก่อนหน้านี้ว่าเออเผลอๆโค้ดเนี่ยมันอาจจะตลบหลังก็ได้นะตรงนี้เนี่ยต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับแต่จากฝีมือของมันณปัจจุบันนี้เนี่ยผมให้มันเป็นอันดับที่สิบนะครับคือฝีมือไม่มีอะไรเลยขนาดปลด limiter ออกมาก็คิดว่าจะเก่งแบบว่าระเบิดฟอร์มสุดๆเลยนะแต่ก็ไม่ได้ระเบิดฟอร์มอะไรขนาดนั้นนะครับโดนโบรูโตะเล่นงานแต่ก่อนหน้านี้ที่โบรูโตะยังไม่แข็งแกร่งเนี่ยก็ถือว่าฝีมือมันใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับสำหรับโค้ชแต่ถ้าณปัจจุบันเนี่ยลำดับที่สิบเหมาะสำหรับมันแล้วนะครับแล้วก็ลำดับที่เก้านะครับลำดับที่เก้าเนี่ยคิดยากมากเลยแต่ผมให้เป็นตัวของเอดาก็แล้วกันนะครับพี่สาวของเดมอนจริงๆเอดาเนี่ยควรอยู่ลำดับที่สิบใช่ไหมแต่เนื่องด้วยเอดาเนี่ยเขามีความสามารถในการมองเหมือนกล้องวงจรปิดคือความสามารถของเขาตรงนี้มันสามารถทำให้เขาเอาตัวรอดได้นะครับถึงแม้ว่าฝีมือการต่อสู้ของเอดาเนี่ยจะอยู่ในขั้นพื้นฐานของการต่อสู้แบบว่าใช้กระบวนท่าทั่วไปก็ตามนะครับผมซึ่งก็เลยให้อยู่ลำดับที่เก้าเขามีความสามารถที่ค่อนข้างที่จะได้เปรียบเหมือนแบบมองเห็นคนอื่นก้าวหนึ่งเสมอนะครับอย่างเช่นแบบว่าโค้ชกำลังจะมาฆ่าเขาเงี้ยถ้าเขามองดูโค้ชอยู่ใช่ไหมก็อาจจะหลบหนีได้ทันซึ่งแน่นอนความสามารถแค่นี้เนี่ยจริงๆมันก็ยังไม่ค่อยเข้าตาผมสักเท่าไหร่นะครับแต่สิ่งที่ทำให้เอดาเนี่ยเข้ามาอยู่ในอันดับในครั้งนี้เลยคือความสามารถที่มันทำให้โบรูโตะและคาวากิเนี่ยคือเปลี่ยนกันนะครับผมในความคิดของคนทั่วไปนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นความสามารถอำนาจทุกอย่างใช่ไหมสำหรับไอ้เจ้าตัวนี้เนาะผมก็เลยหยิบยกขึ้นมาซึ่งแน่นอนนะครับว่าเอดาเนี่ยก็อาจจะถูกไปเปรียบเทียบกับมามูชินะครับผมหรือว่าไอ้พฤกษาเทวะที่มีร่างคนมาจากบักนั่นเองนะครับไอ้เจ้าตัวนั้นเนี่ยก็แข็งแกร่งเอาเรื่องนะแต่ทำไมผมถึงไม่หยิบมันมาใช่ไหมก็มันยังไม่ค่อยเข้าตานะครับอย่างที่ผมแจ้งไปเมื่อตอนต้นคลิปเลยว่าไอ้คนที่ผมหยิบมาในคลิปนี้เนี่ยคือคนที่ผมมองว่าความสามารถมันเข้าตานะครับซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นสิบอันดับของผมนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถจัดสิบอันดับของตัวเองขึ้นมา และเดี๋ยวเราก็มาดูกันอีกทีหนึ่งว่าแต่ละคนเนี่ยจัดสิบอันดับอะไรออกมาบ้างนะครับมีตัวไหนบ้างอะไรทำนองนี้เนาะแต่ถ้าเพื่อความสบายใจของแต่ละคนนะครับถ้าจะมองว่าอันดับที่เก้าควรมีใครบ้างอะไรเงี้ยผมก็บอกได้เลยว่ามีเอดามีมามูชินะครับหรือว่าอย่างที่ผมแจ้งไปเมื่อสักครู่นี้เลยเนาะเราขอเรียกมันว่ามามูชิอย่างเดียวก็แล้วกันนะครับแล้วก็รวมถึงทางด้านโคจิด้วยนะคาชินโคจิเนี่ยฝีมือการต่อสู้ก็อยู่ในระดับหนึ่งและยิ่งมีความสามารถสารทิศขึ้นมานะครับผมก็ยิ่งทำให้เขาเนี่ยค่อนข้างที่อันตรายเพราะเขามองเห็นอนาคตได้นะครับแต่ถ้าถามผมเนี่ยเขาก็อยู่ลำดับที่เก้าแหละเหมาะสมแล้วนะครับอันนี้เนี่ยคือเพื่อความสบายใจของพี่ๆบางคนก็แล้วกันที่มองว่าทำไมไม่หยิบคาชินโคจิมาทำไมไม่หยิบมามูชิมาอะไรอย่างนี้เนาะลำดับที่แปดเลยก็แล้วกันลำดับที่แปดเนี่ยคือก็คิดยากเหมือนกันนะครับลำดับที่แปดเนี่ยจะยกให้เป็นของตัวมิสกินะครับจริงๆเนี่ยคือจะเอาซาราดะมาแหละแต่ซาราดะเนี่ยยังโชว์ฟอร์มไม่ไฉไลเข้าตาผมสักเท่าไหร่นะครับหลังจากที่มาในภาคทูบัวเทคเนาะก็แค่ใช้เนตรวงแหวนอะไรอย่างเงี้ยแต่มิสกิเนี่ยคือใช้โหมดเซียนนะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้ได้เป็นระยะเวลานานขึ้นนะครับเรียกได้ว่าสู้กับโบรูโตะสนุกเลยผมก็เลยเอามิสกิมาแทนซาราดะก่อนเพราะว่าฝีมือซาราดะเนี่ยยังไม่ได้เข้าตาผมถึงขั้นจะมาจัดลำดับนะครับตรงนี้ขอละไว้ก่อนละกันรอซาราดะมีอะไรโชว์ให้มากกว่านี้ก็จะหยิบยกขึ้นมานะครับพันปักทรงพันปักษาอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมที่สู้กับโบโลนั่นเองนะครับแล้วก็ลำดับที่เจ็ดเนี่ยผมยกให้เป็นตัวของมัตสึรินะครับผมซึ่งตัวของมัตสึริเองเนี่ยคือแข็งแกร่งอยู่ในระดับที่น่าจะเหนือกว่าคาเงะด้วยเพราะว่าเขาเนี่ยจัดการตัวของกาละที่เป็นคาเซคาเงะของซึนะไปใช่ไหมซึ่งความสามารถของมัตสึริที่เป็นหนึ่งในพฤกษาเทวมนุษย์เนี่ยคือจะเกี่ยวกับเรื่องไม้นะครับแล้วก็ดินเนาะเพราะว่าเขาเป็นร่างโคลนหรือว่าเอาจักระเนี่ยมาจากตัวของโมอิกินั่นเองนะครับที่เป็นเพื่อนของโคโนฮามารุนั่นเองนะครับผมสำหรับไอ้เจ้าตัวเนี้ยผมให้อยู่ลำดับที่เจ็ดไปก็แล้วกันนะครับส่วนลำดับที่หกเนี่ยก็จะยกให้เป็นของริวนะครับสมาชิกใหม่ของพฤกษาเทวมนุษย์นั่นเองนะครับผมก็สำหรับริวเนี่ยคือความสามารถหลักๆเนี่ยก็น่าจะเป็นการใช้ทรายเหล็กเหมือนกับทางด้านชินกิเลยนะครับแต่เราก็ยังไม่ได้เห็นว่าเขาโชว์อะไรออกมามากมายเนาะแต่ดูจาก character บุคลิกเขาแล้วเนี่ยก็น่าจะแข็งแกร่งพอตัวนะครับกับการที่สามารถจับโค้ดออกมาแล้วก็สามารถที่จะมั่นใจว่าตัวเองเนี่ยจะฆ่าโค้ดได้นะครับแน่นอนว่าลำดับเนี่ยต้องสูงกว่าโค้ดอยู่แล้วนะครับก็เลยให้ลำดับที่หกไปก็แล้วกันส่วนก่อนที่จะไปถึงลำดับที่ห้าเนี่ยผมมีแอปสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมนะครับแล้วก็สามารถหาเงินได้ด้วยนะครับมานำเสนอก็แล้วกันนะครับมันจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าแอปนี้เนี่ยทำงานกันยังไงเอาละครับก็ขอสวัสดีเหล่าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆในช่องของเรานะครับในวันนี้เนี่ยผมมีแอปที่สามารถเล่นเกมแล้วก็หาเงินได้มาแนะนำนะครับสำหรับใครที่เป็นสายเล่นเกมเนาะก็จะมีชื่อแอปว่า XWorld คือพอเปิดแอปขึ้นมาแล้วเนี่ยหน้าตาจะประมาณนี้เลยนะแต่ก่อนที่เราจะไปทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมาป้อนรหัสโค้ดนะครับเพื่อรับเงินหรือว่ารับของขวัญก่อนนะครับซึ่งสามารถใส่โค้ดผมได้เลยนะครับนั่นก็คือ เ ntng นั่นเอง แล้วก็ลงท้ายด้วย xworld เนาะต่อมานะครับก็จะเป็นการเติมครั้งแรกนะครับถ้าใครเติมครั้งแรกเนี่ยเติมสองดอลลาร์เนี่ยก็จะรับไปเลยสี่ดอลลาร์นั่นเองนะครับแล้วก็สามารถเชิญเพื่อนก็จะได้รับรางวัลอีกนะครับผมแล้วก็รวมถึงเกมนะครับให้สังเกตดูมุมขวาของหน้าจอนะครับเหรียญผมยังไม่มีใช่ไหมถ้าเล่นเกมเนี่ยเหรียญมันจะเพิ่มเดี๋ยวผมเล่นให้ดูสักสองเกมก็แล้วกันนะครับผมก็คือเกมแรกก็เกมนี้เลยนะครับอ่ะเป็นไงเหรียญเพิ่มแล้วใช่ไหมครับแล้วก็เกมที่สองจะเป็นเกมนี้เนาะซึ่งมันก็จะเพิ่มประมาณนี้เลยสำหรับสายฟรีเนี่ยก็เล่นได้เรื่อยๆเลยและต่อไปนะครับหากใครเติมเงินแอป Mobile Legends นะครับผ่านทาง Xworld เนี่ยคุณก็จะได้รับส่วนลดถึง ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคือก็จะเติมเกมพวก Free Fire อะไรอย่างเงี้ยได้ใช่ไหมซึ่งก็จะได้รับส่วนลดค่อนข้างที่จะเยอะนั่นเองนะครับและสุดท้ายแล้วเนี่ยพอเล่นเกมมาได้ระดับเงินประมาณที่เขาตั้งไว้นะครับเราก็สามารถถอนเงินออกมาได้เป็นเงินจริงซึ่งสามารถทำตามแบบผมได้เลยนะครับถอนเข้าธนาคารของประเทศไทยนั่นเองนะครับผมก็จะทำแบบนี้ได้เลยก็จะมีหลากหลายธนาคารให้เราเลือกใช่ไหมและสุดท้ายเนี่ยพอถอนมาเนี่ยก็ได้รับไวมากๆนะครับเนี่ยผมถอนมาก็แป๊บเดียวก็ทำการเสร็จแล้วนะครับผมก็ถ้าใครสนใจนะครับลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยเราทิ้งใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับหรือจะเข้า Play Store แล้วเขียนว่า Xworld เนี่ยก็หาเจอได้เลยนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับแอปที่ผมแนะนำไป Xworld นะครับก็ลองไปโหลดไปเล่นกันดูนะครับเกมเนี่ยมีให้เลือกเล่นเยอะแยะนะครับลองไปหาดูกันได้นะครับสำหรับในแอปนั้นเนาะงั้นเรามาต่อที่ลำดับที่ห้านะครับลำดับที่ห้าอย่างที่เราเกริ่นไว้เมื่อสักครู่นี้ที่เรายังไม่ได้พูดเรายกให้เป็นของคาวากิละกันนะครับถึงแม้ว่าฝีมือของเขาเองเนี่ยช่วงเข้ามาใน Two Blue Vortex นะครับจะดู drop drop จะดูแบบว่าถูกมองว่าอ่อนแอลงอะไรอย่างเงี้ยก็ตามนะครับจากการที่เขาโชว์ฟอร์มในการต่อสู้กับพวกเนี่ยไอสี่ศัตรูตัวใหม่ถึงแม้ว่าจะสู้ไม่ได้ก็ตามนะครับแต่ผมมองว่าถ้าเขาเปิด limiter นะครับจากคำแนะนำของโบรูโตะนะครับก็น่าจะเก่งขึ้นได้มากกว่านี้นะครับแต่ตอนนี้คือให้ที่ห้าไปก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับตัวของคาวากิแต่ลำดับที่ห้าเนี่ยผมขอเพิ่มอีกสักคนหนึ่งได้ไหมอ่ะอันนี้คือขอแบบเป็นพิเศษเลยก็แล้วกันแบบเรียกได้ว่าเป็นเด็กเส้นเลยนะครับก็ขอให้ฮิมาวริอีกหนึ่งคนนะครับเพราะว่าฮิมาวริเองเนี่ยสามารถต่อสู้กับจูล่าได้พักหนึ่งเลยหลังจากที่ได้พลังของจิ้งจอกเก้าหางไปใช่ไหมก็เลยอยากจะให้เขาเนี่ยมาอยู่ในลำดับเดียวกันกับคาวากิเพราะว่าสามารถรักษาคนที่เกือบจะตายอย่างตัวของอิโนจินได้เลยนะครับแล้วก็ยังช่วยรักษาสลดาอะไรอย่างเงี้ยได้อีกด้วยนะครับก็เลยให้อยู่ลำดับที่ห้าก็แล้วกันแน่หลายคนอาจจะคิดว่าผมลืมใช่ไหมแต่ไม่ได้ลืมแต่จะเก็บไว้ให้เขาเนี่ยอยู่ร่วมกับคาวากิละกันนะครับเพราะว่าฝีมือถ้ายังไม่ได้พลังของคุรามะเนี่ยคือฝีมือแทบจะไม่ติดสิบอันดับในนี้เลยนะครับสำหรับตัวของฮิมาวริแล้วก็ลำดับที่สี่นะครับผมที่สี่เนี่ยจะให้เป็นตัวของฮิดารินะครับสำหรับตัวของฮิดาริที่ให้ลำดับที่สี่เนี่ยก็คือตัวของเขาเองเนี่ยคือพ่ายแพ้ให้กับโบรูโตะมาครั้งหนึ่งนะครับแต่ฝีมือหรือว่าพลังความสามารถเนี่ยก็คือใช้ความสามารถของซาสึเกะและพันปักษาเอยนะครับผมหรือว่าจะเป็นคาถาไฟเอยอะไรทำนองนี้ก็ใช้ในรูปแบบของซาสึเกะเลยวิธีการต่อสู้อะไรอย่างนี้เนาะก็ถือว่าตัวของฮิดาริเองเนี่ยถ้ามองในมุมของไอ้พวกพฤกษาเทวมนุษย์นะครับเขาเนี่ยก็น่าจะเป็นเบอร์สองต่อจากจูล่าเลยก็ว่าได้นะครับผมก็เลยให้เขาเนี่ย อยู่ในลำดับที่สี่ไปนะครับสำหรับตัวนี้ แล้วก็ลำดับที่สามเลยก็คือตัวของเด็กแสบเดมอนนะครับผมหรือจะเรียกภาษาแบบเพื่อนๆกันก็เด็กเฮียเดมอนนั่นเองนะครับผมสำหรับเดมอนเนี่ยความสามารถคือสะท้อนการโจมตีนะครับแล้วก็การต่อสู้ในรูปแบบกระบวนท่าเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับสูงนะครับสำหรับเดมอนแค่สะท้อนการโจมตีแค่คิดว่าจะโจมตีมันเนี่ยการโจมตีก็กลับมาหาเราแล้วแค่นี้มันก็ถือว่าเป็นอันตรายมากๆแล้วนะครับสำหรับเดมอนเนาะก็ถือว่าเขาเองเนี่ยก็ยังเป็นอีกหนึ่งไพ่ตายที่ยังไม่ได้ถูกเปิดเผยมาจากในเนื้อเรื่องของ Two Blue Vortex นะคือขนาดเห็นโบรูโตะที่แข็งแกร่งขึ้นระดับเนี้ยเดมอนยังรู้สึกแบบว่าไม่ได้แบบว่าไปซีเรียสอะไรกับโบรูโตะมากมายนะครับคือยังรู้สึกชิลๆอยู่เลยนะครับก็เลยคิดว่าเจ้าตัวนี้แข็งแกร่งแต่ทำไมให้อยู่ลำดับสามเพราะว่ายังไม่ได้โชว์ฝีมืออะไรมากแค่เรารู้ฝีมือในอดีตเนี่ยเราก็เลยมาบวกรวมใน Two Blue Vortex นะครับว่าเขาเองเนี่ยก็เจ๋งอยู่นะครับและเป็นไพ่ตายอยู่นั่นเองนะครับลำดับที่สองนะครับก็จะให้เป็นโบรูโตะเราเนี่ยแหละอย่างที่เราเขียนไว้หน้าปกเลยนะครับลำดับที่สองเป็นโบรูโตะเพราะโบรูโตะเองจัดการฮิดาริได้นะครับมีความสามารถเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นกระสุนวงจักรอุซุฮิโกะนะครับผมที่รวบรวมพลังงานจากดวงดาวนะครับจากพื้นสู่ขาแล้วก็ขึ้นมายันบนร่างกายนะครับแล้วก็ปล่อยใส่เนาะซึ่งแน่นอนนะครับความสามารถนี้เนี่ยแข็งแกร่งมากฮิดาริโดนไปเนี่ยเละเทะเลยนะครับแล้วก็รวมถึงความสามารถที่พัฒนาเทพสายฟ้าเหินนะครับถึงแม้ว่าการที่โบรูโตะใช้เนี่ยมันจะดูแตกต่างจากเทพสายฟ้าเหินมากก็ตามนะครับแต่ก็ถือว่ามีการพัฒนาที่ค่อนข้างที่จะเร็วนะครับสำหรับโบรูโตะความแข็งแกร่งเนี่ยแข็งแกร่งมากนะครับแข็งแกร่งกว่าคาวากิแข็งแกร่งกว่าบุคคลรุ่นรุ่นเดียวกันในโคโนฮะนะครับเราก็เลยให้อยู่ลำดับที่สองแล้วก็ลำดับที่หนึ่งนะครับก็คือจูล่านั่นเองนะครับเป็นเบอร์หนึ่งสำหรับในพฤกษาเทวะนะครับแล้วก็เป็นเบอร์หนึ่งในเรื่องนี้นะตอนนี้นะครับบรูโตะเองเนี่ยยืนยันออกมาในตอนล่าสุดว่าเขาคนเดียวเนี่ยเอาจูล่าไม่ลงหรอกเลยต้องให้คาวากิเนี่ยช่วยด้วยนะครับโดยที่ให้คาวากิเนี่ยไปเค้นคอให้อามาโดะเนี่ยเปิด limiter ให้นะครับผมเผลอๆเนี่ยเปิดมาแล้วไม่รู้จะเอาตัวของจูล่าลงหรือเปล่านะครับผมก็ต้องรอดูกันต่อไปแต่จูล่าเนี่ยคือเบอร์หนึ่งความสามารถของจูล่าเนี่ยเห็นกันแล้วว่าควบคุมพวกกิ่งไม้รากไม้ได้อะไรทำนองนี้เนาะและรวมถึงการใช้ลูกบอลสัตว์หางขนาดเล็กในการโจมตีนะครับค่อนข้างที่จะอันตรายมากนะครับเพราะว่าเขาเล่นงานโบรูโตะเกือบตายมาแล้วรอบนึงแล้วก็รวมถึงคนอื่นๆที่โดนด้วยโค้ชเองโดนเนี่ยมือหายเลยทีเดียวนะครับสำหรับจูล่านี่ก็คือทั้งหมดนะครับผมที่เรารวบรวมมาเป็นสิบอันดับที่จัดขึ้นมาโดยผมเองนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงหรือว่าต้องการเอาตัวไหนมาเสริมแทนที่ตัวไหนเนี่ยลองเม้นมาดูกันละกันนะครับผมก็จะไปตามอ่านทุกคอมเมนต์เลยอยากรู้เหมือนกันว่าสิบอันดับในใจเพื่อนๆเนี่ยมีตัวไหนบ้างนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนกันละกันถ้าใครยังอยู่เนี่ยขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยกันละกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปแล้วสวัสดีครับ